อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ อากาศร้อนไหมครับ ร้อนมากพี่เบสร้อนไหมครับ
ร้อนมากครับ
ใช่เราเลยจะไปขั้วโลกเหนือกันที่นี่นะครับ จะมีแต่เมืองหิมะทั้งนั้นเลย และเราต้องขึ้นภูเขาด้วย
เฮ้ยทุกคนมีคนไทยไปกับเราด้วยไม่รู้ว่าใช่แฟนคลับหรือเปล่า
ทุกคน ฮะมีคนไทยด้วยเหรอ วันนี้มีคนไทยทั้งหมดสี่คนนะครับ แล้วก็มีเพื่อนใหม่มาหนึ่งคน ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ
ไปเลย
ไป
go go go
ในนี้นะครับเราจะต้องแต่งตัวนะครับ ดูสิทุกคนเราจะต้องมีทั้งรองเท้าที่หนาแน่น มีทั้งหมวกรองเท้าเนี่ยเราต้องใช้รองเท้าเดินหิมะด้วยนะ
พ่อ
แล้วเราต้องมีไฟฉายด้วย
โอ้ทุกคน
บนหมวก
เพราะว่าตอนนี้เราเดินตอนกลางคืนข้างหน้าเรานะครับ ถึง เป็นโซนที่เราต้องลุยน้ำนะ
ไม่ใช่เราต้องกระโดดข้าม
ดูสิ อ๋อเราต้องเดินบนหิมะไง เดินบนน้ำ
แล้วมัน
น้ำ
แข็ง
น้ำแข็ง
แข็ง
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับ เป็น
มันจะลื่นมันจะลื่นนี่มันลื่น
แหล่งน้ำนะที่มีน้ำแข็ง นี่
โหดูทุกคนดิ
โหมีเป็นคนที่มาจากหลายประเทศเลยนะครับ วันนี้นะครับ ประเทศไทยส่งมาทั้งหมดสี่คน เราจะต้องทำให้ถึง
พี่เบสยังไม่มา
เราจะต้องไปให้ถึงจุดภารกิจให้ได้
รอไปด้วย รอไปด้วย
ตอนนี้
รอไปด้วย
เราต้องระวังตกน้ำนะ
รอไปด้วย รอไปด้วย รอไปด้วยสิ
ไม่เป็นไร
ผมเคยมาก่อนครับเป็นตัวแทนประเทศไทยมาก่อนเนี่ย
อ๋อพี่เบสเคยมาแข่งขันกับเขาแล้วเหรอโหเราถึงจุดหมายไหมครับ
อ๋อเคย
ไปถึงด่านไหน
เครื่องเครื่องเก่าผมเคยไปถึงที่สามครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
มันมีแค่ด่านที่สามครับ
รอไปด้วย
ไปครับไบร์ทไป
ผมเคยถึงด่านที่สามด้วย
เฮ้ยทุกคนน้องไบร์ทมาตามไม่ทันนะครับพี่เบสเราจอดจอดรอน้องไบร์ทก่อน
บิงเอ้ยไบ
จะมาแล้ว
ตอนนี้นะครับเราเหมือน
ไม่เสียงตึกตึกตึก
ใช่มันเหมือนในถ้ำเลยอะใช่ไหม
เฮ้ยนี่ แล้วแล้วมีชาวอะไรนะมีคนนี้มาด้วยชาวอะไร
ไหนไหน โห
ที่คล้ายๆธงตุรกีอ่ะ
ชึบ
น่าจะเป็นประเทศรัสเซียนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรัสเซียแน่
แดงข้างบนสีขาวตรงกลางแดงข้างล่าง
อ๋อไม่ใช่รัสเซียเหรอ แสดงว่าเป็นเพื่อนชาวแคนาดาอันเนี้ย ธงเนี้ยเป็นธงประเทศแคนาดา
กระโดดพร้อมพี่เบสเลย
ไปครับทุกคนตอนนี้ทางเดินมันจะยากนิดนึงนะ
อันนี้แคนาดาหรือไม่ก็ตุรกี
เช้าแล้ว
ตอนนี้อุ้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
ปิดไฟก่อน
โอ้ตอนนี้เราเดินมาไกลมากเดินมาจนเช้าเลยดูสิอุ้ยบิง เหมือนบิงตกน้ำอ่ะ
ชึบ
เฮ้ยมันตกน้ำได้เหรอพี่เบส
ตกน้ำได้ครับถ้าสมมติตกน้ำเลือดเราจะลด
ใช่ตกน้ำได้ตกน้ำแล้วเลือดเราจะลด
อ๋อเลือดหนูลดไปแล้วอ่ะบิง โอ้ทุกคนเราต้องห้ามตกน้ำนะ
เราลืมปิดไฟ ตรงนี้นี่แหละที่ใบผ่านไม่ไม่ค่อยได้อะข้างบนนั้นอะแต่หนูผ่านได้นะ
โอ้ มันเริ่มหนาวแล้วนะทุกคน
ถ้าเรายิ่งไปมันก็ยิ่งหนาว
ใช่
ใช่ยิ่งเดินยิ่งหนาวแล้วแล้วทุกคนทุกคนหยุดก่อนพี่เบสอธิบายตรงนี้ให้ฟังหน่อยเนี่ยมันมีไว้ทำอะไรครับตรงเนี้ย
แป๊บนึงรอหนูด้วย
มันมีไว้บอกครับถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็จะตายครับถ้าสิ่งใดเราเหลือศูนย์เมื่อไหร่
อ๋อ
อย่างเช่นเอ่อไอกระแสไฟฟ้ามันคือ energy นะครับ
อ๋อที่เป็นรูปสายฟ้าคือ energy คือพลังงานในตัวเราใช่ไหม
ใช่ครับถ้าสมมติเราขาด energy ถ้าเราต้องการ energy ครับเราต้องกิน
พี่เบส
กินอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตบาร์
ไหนอะช็อกโกแลต
ช็อกช็อกโกแลตบาร์สีนี่ฮะ
นี่
อ๋อเราเตรียมช็อกโกแลตมาทุกคนการที่เราจะออกเดินทางไกลเราต้องเตรียมของให้พร้อมใช่ไหม
น้ำเงิน ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตบาร์หรือจะเป็นน้ำดื่ม
หรือจะเป็นไฟอันเนี้ย
หรือจะเป็นไฟฉาย
ไฟที่
เราเรามี
แล้วก็มีไฟฉุกเฉินด้วยใช่ไหม
เมื่อเรา
เรามีขวดน้ำด้วยครับแล้วก็มี
ทางนี้น่ากลัวแล้ว
ไฟฉุกเฉิน
พี่เบสครับพ่อแบงค์เห็นมันมีวอลด้วยใช่ไหม
นี่ ใช่ครับ
ฮอกกี้วอกกี้อ่ะเอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้ตอนหลงทางเรียกเพื่อนเหรอ เรียกคนมาช่วยใช่ไหมครับ
อุ้ยมีป้ายอะไรอ่ะพ่ออันนี้ป้ายอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่ไม่ทราบ
อ๋ออันนั้นป้ายระวังหิมะตกไง
อุ้ยนี่ไง
อุ้ย ข้างหน้ามันเป็นทางเดินที่มีหิมะต้ก
โอ
อุ้ยทุกคน เราต้องระวังแล้วล่ะทางเดินตรงเนี้ยเฮ้ย
เย้เฮ้ยผม
มันมีโอ้ยไปไปเร็วไปไปเร็ว
เออ ตก มันขึ้นไม่ได้แล้ว
ผมเจอชาวเวียดนามด้วย
เฮ้ยทุกคนน้องไบโดน
ขึ้นไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
โดนละ
ไม่ได้แล้ว
ทุกคนน้องไบตก
ขึ้นไม่ได้แล้ว
ไม่มีทางขึ้นแล้วเหรอพี่เบสส่งเชือกไปหน่อย
มันมี
เบสเร็ว
เฮ้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมี
ไม่ได้แล้ว
เร็ว
ทางขึ้นอยู่
อุ้ยไป
ไม่มันขึ้นไม่ได้
ไอ้ ไบโดนแล้ว
ตรงบันไดตรงเนี้ยไบก็ ลงพอไบตกไบก็รีบ
อุ้ยเฮ้ยทุกคนบิ๊กตก
ว่ายไปดิ
เฮ้ยตอนนี้โดนกันหมดเลย
มันมันไม่มีที่ว่ายเนี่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 ย
เหลือแต่ผมคนเดียวละ
เหลือพี่เบสคนเดียว
เนี่ย
โอเคทุกคนตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายแล้วเรามาดูว่าพี่เบสจะไปได้ไกลแค่ไหน
ความหวังของหมู่บ้าน
อันนี้เป็นความหวังของชาวไทยเลยใช่ไหม
โอเคทุกคนตอนนี้เรามา
โหตอนนี้เราถึงสันเขา
ถึงนี่แล้ว
มันเริ่มเดินยากขึ้นเรื่อยๆพี่เบสเอ้า
ฮิปเกือบตาย
ไปรอดครับไปรอด เราจะต้องไปให้ถึงด่านสองนะใช่ไหมหรือเอาด่านหนึ่งพอ
เออแคมป์ที่หนึ่งแล้วก็พักครับ
โอเคเดี๋ยวเราถึงแคมป์ที่หนึ่งเราจะหยุดพักกันครับเรามีเต็นท์นอนไหม โอเคเดี๋ยวเราจะไปนอนที่เต็นท์
มันมี save อยู่ครับ
มีจุด save ด้วยเหรอโหสุดยอดเราจะต้องไปให้ถึงจุด save โหเราเจอสะพานเชือกอีกแล้ว
ถ้ามีเสียงคือทุกคนไม่ต้องตกใจนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันมีเสียงอ่ะ มันเหมือนสะพานมันเอียดเอียดเลยทุกคนได้ยินเสียงไหม
อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจ
อุ้ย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 ตรงนี้มันมันเหมือนมันอุ้ยอุ้ยมันแขว่งอ่ะ อู้
นี่ไง
เอาครับเอาครับเราไปผ่านอีกแล้วโหเราเจอเพื่อนประเทศจีนด้วย
ไม่เวียดนามครับ
ตอน เวียดนามเหรอโหเราเจอเพื่อนบ้านเราตอนนี้นะครับเรามาถึงจุด จะถึงข้างบนแล้ว
ผมเลื่อนรถนิดหน่อยครับแต่ตอนนี้น้ำผมจะหมดแล้ว
อ้าวพี่เบสน้ำจะหมดทำไงอ่ะเราต้องรีบไปให้ถึงเหรอหรือเรามีน้ำกินอยู่
เรามีน้ำกินอยู่ครับแต่ว่าเราจะใช้น้ำไม่สิ้นเปลืองครับแล้ว
เราต้องกินน้ำอย่างประหยัดเนาะเราห้ามกินทิ้งกินขว้างเลยเอ้ยพี่เบสพี่เบสก็หยิบหิมะกินสิ
<laughs> ไม่ได้ครับมันสกปรก
เอ้ยถ้าเกิดเราหิวมากๆเราก็ต้องกินนะ
มันมันมีเชื้อโรคครับใครเหยียบมาบ้างก็ไม่รู้
ไป โอเค เจอเออเออเออใช่ใช่ใช่ โหตอนนี้เรามาถึงจุดนี้แล้ว
เจออีกแล้ว
โอเคเราเจอสะพานอีกแล้วครับ ไป พี่เบสไปให้รอดนะขึ้นข้างบนครับพี่เบส ตรงนี้เขามีทำบันไดไว้โอเค ใกล้แล้วครับใกล้ถึงจุดแล้วครับ จุด checkpoint จุดที่หนึ่ง
อุ้ยทุกคนน้ำจะจะหมดแล้วผมดื่มกันดีกว่า
โห เออ น้ำเหลือสามสิบสองเอง
ผมอะ
Energy อะพลังงานเหลือเปล่าอ๋อเหลือหัวใจก็เหลือ
เหลือเหลือเยอะอยู่ หัวใจก็เหลืออยู่ เฮ้ยทุกคนมันใกล้จะถึงจุด save แล้ว
จริงปะเนี่ย
ผมเคยเล่นมาก่อนครับ
ไหนอะ
มันจะมีรูปแพนกวินอย่างนี้ แล้วเราเราก็ต้องดำน้ำนี่ไง
ไหนรูปเพนกวินอยู่ไหน อ๋อมีนกเพนกวินด้วยเฮ้ยเฮ้ยดีอะแล้วเราจะเจอเพนกวินตัวจริงไหมเจอไหม
เจอเนี่ย
เหรออุ้ยแถวนี้มีนกเพนกวิน
น่ารักอ่ะ
ใช่อุ้ยพี่เบสไปไปเล่นกับนกเพนกวินก่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับ เราต้องต้องทำภารกิจให้สำเร็จ
โอเคโอเคนี่นี่นี่เราเจอนกเพนกวินด้วยครับ
เราแค่เดินอยู่
น่ารักอ่ะ
หูแล้วตรงนี้ได้ยินเสียงลมไหมลมหนาวมาแล้วลมหนาวมาแล้วเอาละครับเอาละครับใกล้จะถึงจุด checkpoint แล้วแล้วอันนั้นป้ายอะไรอ่ะ
แล้ว มันเป็น อ๋อ มันยังมี เอ่อ
เป็นป้ายนกเพนกวินเหรอ
แมวน้ำอยู่ มันจะมีแมวน้ำอยู่
ฮะ เฮ้ยนี่มีสัตว์เจอสัตว์เยอะเลยทั้งนกเพนกวินทั้งแมวน้ำ
แล้วก็
เอาละครับเราต้องลงในนี้เหรอ
แล้วก็ต้องดำลงไป
ฮะเฮ้ยทุกคน
นี่ไงทุกคนมันจะมีเส้น
เรามี เรามีฉากดำน้ำด้วยเหรอโหเราต้องมุดอุโมงค์อุ้ยแล้วแล้วเลือดเราลดเลยอะ
ไม่ยังไม่ลดมันมีออกซิเจนอยู่
ลดไหมเนี่ยเนี่ยเลือดเราลดอ๋อมีออกซิเจนที่เป็นเม็ดเม็ดตรงนี้
ผม ผมผมลดตั้งนานแล้ว
โหถ้าเราไปช้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เบสถ้าเราไปช้าเราโดนไหม
เราเราก็จะออกซิเจนหมดครับเลิกตัดแต่ตอนนี้น่าจะหมด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีโอกาสหมดเร็วขึ้นนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาครับตอนนี้ตอนนี้เราเจอเต่า
ไม่ใช่
ปลา
แมวน้ำ
แมวน้ำอุ้ยไบร์ทมาดูสิพี่เบสดำน้ำหนาวมาก
ตะเกียบเป็นแบบทำให้พลาด
แล้วดูสิออกซิเจนจะลดแล้วว่าไกลไหมเนี่ยไกลเหมือนกันเหรอโอ้ตอนแต่อย่างดีนะเรามีถังออกซิเจนมา
เอ้ยตอนนั้น ตอนนั้นไอ้ที่แบงค์จับมือตอนแรกนั่นแหละ
โหพลาดเลยเหรอ
อืมพลาดเลย
เราอาจจะเราอาจจะตุยเย่ก็เพราะสิ่งนี้เลยใช่ไหม
ใช่ อย่าประมาทนะ
โอ้ ห้ามประมาทครับทุกคนห้าม
นี่ทุกคนบอกว่าจะตุยเย่เพราะตรงนี้แหละ
ใช่ห้ามแกล้งกันเลยใช่ไหม
อาตุยเย่เพราะตรงนี้แหละ
อุ้ยพี่เบสไปรอดไหมเนี่ยตอนนี้เราเหลือออกซิเจนแค่ห้าอัน
อาจจะรอด อาจจะรอดอ่ะแบงนี่ไงนี่ไงจะจะตุยเย่เย่เพราะอย่างเงี้ย
โอ้ โห <laughs> เอาแบงค์เอานิ้วไปจิ้มครับพี่เบสก็เลยช้าลงไปหน่อย
นี่ไง เอ้ยจะรอดแล้วจะรอดจะรอด
รอดไหม รอดไหมอุ้ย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 ขึ้นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นไหมเย้
รอด จะ จะตุยเย่แล้วเดี๋ยวเราไปจุด save กันดีกว่า
พี่เบสมารอด พี่เบสมุดน้ำมาน้องพิงเขาหลังเรามาเล่นกันให้ผ่านดีไหมนะเราดูพี่เบสจะไปถึง
หนูมุดน้ำไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ
โอ้เรายังดำน้ำไม่เก่งใช่ไหมไม่เป็นไรนี่ถึงจุด
ว้าว
save แล้วเหรอ
ว้าวถึงแล้ว
ใช่ไหม ถึงแล้วจุด save ที่หนึ่งมีที่พักแล้วก็มีเต็นท์นอน
เดี๋ยวจุดสีเขียวคือจุดให้ save ครับ
โอเคเรามาเจอจุด save แล้ว โหตรงนี้มีโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วมีเต็นท์พักโหมีแต่คนดีใจใหญ่เลย
เจอคนเวียดนามด้วย
หุย แทนแทนได้จุด save เราเราถึงจุดตรวจแล้วใช่ไหมแล้วเราพักที่ไหนครับพี่เบส
รอพักที่ค่ายหนึ่งครับ
ไหนเข้าไปดูสิ
รอ
เราจะพักเราจะพักหลังไหนโอ้ย
หลังนี้ฮะหลังรวมฮะ
อ๋อมีที่นอนแล้วก็มีที่พัก
อาจจะโด ประเด็นคือไม่มีห้องน้ำด้วย
แล้วแล้วถ้าเราหิวอ่ะ
หิว
มีอะไรกินไหมที่เนี่ย
เราก็มีแค่นี่
อ๋อช็อกโกแลตแล้วอันนั้นอะไรอ่ะข้างหน้าน่ะ อ๋อกินช็อกโกแลตเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงไหน ตรง ตรงนี้คือเปลวมันครับขอความช่วยเหลือและอันนี้คือน้ำเอาไว้กรอกน้ำครับ ตอนนี้ผมน้ำน้ำใกล้จะหมดแล้วผมก็กิน
อ๋อเติมน้ำได้ กินน้ำเยอะๆได้ถ้าถึงเนี่ยกินน้ำเยอะได้
ให้หมดเลย ใช่
แต่เราต้องก็ต้องกรอกน้ำไปเยอะๆโหมืดพอดีเลยพี่เบส
โอ้โห
โหทุกคนครับเรามาถึงจุด checkpoint จุดที่หนึ่งนะครับเป็นจุด save ในตัวเลยเรามีทั้งหมดสามจุดเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปจุดที่สองเลยเนาะโอเค
สำหรับคลิปนี้ครับ
ไม่เป็นไรพี่เบสอย่าเพิ่งคลิปหน้าเราจะชวนน้องไปด้วย เราจะพาน้องๆไปด้วยนะตอนนี้เราต้องดูแลน้องด้วยนะห้ามทิ้งน้องมาคนเดียวนะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไว้ด้วยนะน้องบิงมีอะไรจะพูดครับ
ตอนตอนที่ตรงไหนที่หนูไม่รู้อ่ะพี่เบสคอยบอกหนูด้วยนะว่าต้องต้องทำยังไงอ่ะ
ใช่พี่เบสคอยบอกน้องด้วยนะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนบ๊ายบาย